สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีสงกรานต์นะครับผม สุหมองสุบอลอ่าเมื่อนี้ก็นะครับทำการเช็คความพร้อมนะครับ นะครับอ่าส่งลูกค้าทางอ่าอุตรดิตถ์นะครับผม นะครับ
มัน
นะครับ กำลังเช็คนะครับตรวจอ่า ความพร้อมนะครับผมเพื่อส่งลูกค้านะครับ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อนะครับผมต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับทุกท่านเลยนะครับผม นี่ก็เฮา ช่วงนี้บ่ได้เล่นสงกรานต์นะครับ ครับกะ กำลังทดสอบนะครับผม นะครับ อ่าเดี๋ยวช่างเพิ่นจะมาขัดเงานะครับผม แล้วก็ เก็บนะครับสายไฟนะครับผมแล้วก็ อ่า ดูแลนะครับเรื่องสายไฟนะครับผมแล้วก็จะ ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวอันใดไม่ดีก็เจ้าของอ่าอีกลูกค้าเพิ่นบอกว่าให้โทรหาเพิ่นเลยนะครับก็ เดี๋ยวผมขอตรวจเช็คก่อนนะครับนะฮะ ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับที่โทรมาสอบถามนะครับ ทางช่องรถมือสองนะครับผมขอบคุณที่หลายนะครับเด้อนะครับ นะนี่ครับผมที่สวยนะครับพี่น้องนะครับ หลายมือนะครับที่บ่ได้ลงคลิปนะครับผมต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมพี่น้องทางช่องรถมือสองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้องที่เข้ามาชมก็แล้วกันนะฮะ ช่วงนี้รถทางช่องเราไม่มีนะครับติดจองหมดเลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยที่เป็นกำลังใจนะครับผมนะฮะ ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ ก็ ไอดีตัวนี้ถอดออกเป็นไอดีพลาสติกของเดิมโรงงานเลยนะครับผมอยู่ระหว่างประกอบรถอยู่นะครับผม นะครับก็ยังไม่เสร็จเท่านะครับรอช่างฟิล์มด้วยนะครับหลายอย่างนะครับ ไฟตัดหมอกนะฮะ ก็เดี๋ยว เช็คสองสามวันน่าจะได้ส่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะที่เข้ามา อ่าติดตามช่องรถมือสองนะครับผมขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม เดี๋ยวผมก็นะครับก็ขอทำ ประกอบรถก่อนนะครับผมยังไม่เสร็จนะครับประกอบรถก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะลงคลิปให้ดูอีกรอบนะตอนเสร็จนะครับผมนะฮะตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ครับ ทางช่างหลุนก็ ลอกสีอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ทางโอนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับทางช่องนะครับผม ขอบคุณผู้อุปการะทุกท่านเลยนะครับที่โทรมาสั่งจองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางชัยภูมินะครับผมแล้วก็ทางปักธงชัยนะครับแล้วก็ทาง เหนือนะครับผม แล้วก็ทางอ่า ม่วงสามสิบนะครับผมทางอำเภอพนานะครับม่วงสามสิบนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณเยอะๆอ่าพี่น้องมากมายหลายหลายๆที่นะครับที่มัดจำมาแล้วนะครับผมอดใจรอนะฮะ ช่างกำลังเริ่มทำงานนะครับผมนะฮะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าเป็น เอฟ ซี ทางชัยภูมินะครับผมที่ติดตามช่องรถมือสองนะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมนะครับ นี่ก็เริ่มประกอบนะเป็นของอุตรดิตถ์นะครับ สายเหนือนะครับ เจ็ด speed นะครับผมสำหรับคันนี้ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ